สวัสดีครับ พบกับเอ็ม สายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆ ครับ วันนี้พบกับพระปิดตาย้อนยุค หลวงปู่ทับวัดอนงคงคารามครับ ปี 2555 กับหนึ่งตำนานพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ครับ โอ้โห โอ้โห มาดูกันนะครับว่าแต่ละองค์แต่ละองค์เป็นไง นี่เป็นย้อนยุคนะครับ แต่พิธีปลุกเสกเนี่ย เกจิมากมายแห่งยุคปลุกเสกเลยนะครับ มีหลวงพ่อรวยอ่ะ หลวงพ่อเพิ่ม หลวงพ่อฟูดบางสมัคร โอ้โห หลวงพ่อพูนอีก มาดูองค์แรก องค์แรกผมดูน่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทองแดงรมดำนะครับ พื้นกล่องก็ต่างกันเลยนะ องค์แรกน่าจะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ แต่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีเป็นสองแบบนะครับ ด้านหลังเป็นหลังยันก็มีด้วยนี่ อันนี้ทองแดงรมดำ แต่ผมแกะเมื่อกี้แกะไม่ แกะออกไหม ไม่ออกอีกเหมือนเดิมนะ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะ อีกองค์หนึ่ง นี่องค์นี้แกะออก องค์นี้เป็นเนื้อตะกั่วนะครับ นี่เนื้อตะกั่ว เนื้อตะกั่ว มาดูกันนี่ เนื้อตะกั่วนะ โอ้โห นี่เนื้อตะกั่วครับ ข้างหลังก็ นี่ครับ เป็นอักขระเลขยันต์เนาะ อักขระเลขยันต์เนื้อตะกั่วนะครับ นี่ นี่ครับ เป็นปิดตาที่แห่งตำนานเลยนะครับเนี่ย ของหลวงพ่อทับวัดอนงนะ องค์นี้พอดีด้านหลังแกะไม่ออกนะ โอ้โห ถือว่าเป็นพระปิดตาอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมบูชาอย่างยิ่งนะครับ กับพระปิดตาวัดอนงย้อนยุคนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นย้อนยุค แต่พิธีก็ปลุกเสกดี มวลสารดีนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีโชค มีลาภ สวัสดีครับ